สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาขายรถตัดหญ้ายี่ห้อเคียวลิสนะครับ รุ่น RM80JD นะครับ เป็นเครื่อง Honda ขนาด 11 แรงม้านะครับ ก็ สีเดิมบางเลยครับ เดิมบางโรงงาน ก็อันนี้มีออปชั่นแต่งเพิ่มก็คือมีระบบไฟเลี้ยวให้นะครับ แล้วก็ มีไฟหน้าสำหรับ ตัดกลางคืน สภาพ ยางก็ ถือว่ายังใช้ได้นะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็ดีครับ ก็ ถือว่ายางก็ หมดแล้ว ส่วนสภาพอื่นๆ ชุด คันเกียร์คันโยกต่างๆ ก็เป็นเดิมโรงงานเลยครับ ก็ สภาพดีครับ ดูสีน็อตครับ แล้วก็ดูเบาะครับสปริงโช้ค ใหม่ๆเลยครับ แล้วก็ นี่แกนเบาะยังเอี่ยมอยู่เลยครับ อันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำสี แล้วก็เบาะก็ สภาพใช้งานได้ครับ พวงมาลัย ก็สภาพ สวยครับ ปกติ แล้วก็ ที่เหยียบเบรก บังโคลนหน้า ก็อยู่ในสภาพดีครับ ไม่ผุครับ แล้วก็ ทุกอย่างเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยครับ ยังไม่ได้ทำสีสติกเกอร์ ต่างๆ ที่เป็นของญี่ปุ่นก็ ปกติหมดเลยครับ แล้วก็มีออปชั่นไฟหน้าเพิ่มขึ้นมาด้วย ก็ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เจ้าของขายเองครับ เป็น ชาวสวน เองด้วยครับ สภาพเครื่อง ก็ แห้งๆเลยครับ อันนี้จอดไว้นานหน่อย นี่ กอง เครื่องครับ เครื่องก็แห้งๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์ครับ เกียร์ก็ แห้งๆเลยครับ ใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยวตัดให้ดูครับ แนะนำเพิ่มเติมเรื่อง ความสูง ความสูงก็มี4ระดับครับ 1 2 3 4 แล้วก็ยกขึ้นสุดครับ ส่วนใหญ่สวนผมไม่ค่อยเรียบก็จะตัดเบอร์4ครับ สูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นคันโยกสำหรับ เร่งสายพานตัวตัดครับ ก็ปกติครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ จะเป็นเกียร์เดินหน้า 4 สปีดนะครับ แล้วก็ถอยหลัง แค่นี้ครับ 1 2 3 4 แล้วก็ถอยหลังครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวคันเร่งกับตัวล็อกดิฟครับ เพื่อให้ ล้อหลังสองข้างทำงาน จะได้ไม่เกิดการฟรีล้อเดียวครับ ประมาณนี้ ก็โดยรวมรถก็สภาพดีครับ ก็ติดต่อมาได้ครับผม ได้ดูรอบๆรถ เหตุผลที่ขายครับ ก็มีคันใหม่แล้ว ก็เลยขายคันเก่า ประมาณนี้ครับ นี้เป็นการเทสระบบไฟนะครับ อันนี้ไฟหน้านะครับ สปอตไลท์2ดวงครับ แจ่มๆเลยครับ แล้วก็อันนี้เป็นระบบไฟเลี้ยวนะครับ ระบบไฟเลี้ยว อันนี้ เลี้ยวขวา ไฟซ้าย อันนี้เสียงเครื่องยนต์นะครับ